เอา เย็บ เร็ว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  โอ้บ่ขึ้นว่ะ โอ้ยยังย่านค่าน้ำกันอยู่เว้ย เอาจอดให้ยัง เทื่อที่สี่จะขึ้นบ่ขึ้น โอ้บ่ขึ้นดอกบ่ขึ้นดอก
แห้งเนี่ยมาก่อน
จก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 ปลาไหลเร็วเร็วเร็ว
ตกไง
<laughs> มึงว่ากันเฮ็ดอีหยัง ดึงบ่ขึ้นครับสิวินล้อซะก่อน สิวินล้อให้รถให้มันเหยียบไม้ให้ได้ครับแล้วยังสิดึงเดี๋ยวยังสิดึงอีกที่นึงนะครับบาดนี้นี่ โอ้โห M8808 เท่างานเขาแล้วครับ <laughs> แก่กันแท้นะ <laughs> รถลงได้ไหม ไม่รถไถอีกคันลงมาได้ไหมนี่ดึงถอยไปนู่น บ่ดึงถอยไปก็ได้ มันมาเหตุใดยืนบ่ โทรบอกไอ้แขกมาไป โทรบอกไอ้แขกมาเลยไอ้แขกอยู่เฮือนอยู่ไอ้แขกมาหอดเฮือนพอดี โอ้โห ว่าไงเสีย เอามาทำไมในรถอ่ะ
ขายยา ขายยาขายยา เออคว้างอีกคว้างเดียวนึงละ
อีกครั้งสุดท้ายนั่นวะนี่ สีเลี้ยวแล้วนั่นวะ โอ้ โหมันหมื่นนะครับนี่มันหมื่นมันหมื่น
ย่านขางกูแท้ลม
โอ้ย่านขางงูแท้ลมก็เลยไถตบเข้าไปแล้วมันบ่
แม่น
ยังมาฆ่าอยู่ห้อยขี้ไถอีกบาทนี่ โอ้วินเหรอมันบ่นี่ วินเหรอบ่ อ๋อห้องก็ซื้อบอดี้วินมันบ่ โอ้ย มาถึงก็เจอช็อตเด็ดเลยครับผม ตัวแรงเขา <laughs> ตัวแรงหากินต้องหากันแท้
ย่านค่าขางกูเที่ยมาค่ากลางให้
อ๋อ บอกมันคามไปพุ่นเด้อไปเข้าเฮือนใต้พุ่น อ๋อครับ เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ผมโทรหาโกแขกก่อนนะครับว่าโกแขก ที่ว่างมาดึงให้บ่เนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมมาทายไหมโทรหาโกแขกแป๊บเดียวครับผมโอ้นี่ครับผมงานใหญ่เลย มุมกันแท้นี่เขาก็เจ้ากำลังสิเขาก็เรากำลังสิม่านเขาม่านลูกนี่ <laughs> เดี๋ยวเขาถอกแล้วนี่เขาถอกแล้ว <laughs> เขาถอกแล้วรถค่าอยู่ข้างไข่หน้านะครับน้อง พอดีเพิ่นมั่งให้หน้าครับมั่งให้หน้าสิปลูกอ้อย ของเสียทวัฒน์นะครับผม ไล่สุภโชคแม่นบ่ ใช่ไหมอ่านออกอ่านถูกไหมนี่ ไล่สุภโชค โอ้เกม ว้าย อันสองอันนี่นั่งบ่ได้เกิดประโยชน์อีหยังเลยตัวนี้สองอันนี่ โอ้ยบ่ทวงน้ำหนักให้เลย โอ้ยต้องหาเวทมาทวงให้หมอนี่แล้วนี่สองอันนี่ โอ้ ลงคักขนาดครับ มันน่าจะ มันเป็นดินทรายนะมันเป็นดินเหนียว เอาเลียลงไปยังบ้านเลย เอ้ย หอนดีได้แหละ หอนมันหมาเว้ย ไปไปไป
ไปนี่เว้ยบ่
ไปยัง
หามเนี้ยใกล้ๆนี่
รถไถน่ะ เอาคามไปนี่ดิเนี่ย เอาลงมายังก่อนเดี๋ยว
แม่แล้ว
เอาครับเดี๋ยวเพิ่น คล้องสู่คล้องยังก่อน เอาครับสีร่องดึงมึงก็ได้มันจะขึ้นบ่ เอา เย็บ เร็ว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  โอ้บ่ขึ้นว่ะ บ่ขึ้นบ่ขึ้น บ่ขึ้น ฮะ โอ้โมเมนต์ของหยอกแล้ว ถอยขึ้นมาละบาน อันเดียวขวดในข้าวเดียวนะครับบักล้ออันไฟสโตนนี่ ถอดสลัก พุ่งเลย พุ่งออกไปเลยสู้ความบ่ เอา โอ้ยยังย่านค่าน้ำกันอยู่เว้ย
เดี๋ยวเอาสลิงมาตัวกัน
เอาสลิงเอาสลิง นั่นรถกุญแจก็อยู่รถนั่นละ ครับกุญแจก็อยู่รถนั่นละ มันมีจังหวะ ดากมันเบาโพด มาแล้วครับสลิงเฮา เฮ้ยอย่างแต่ว่ามันเลี้ยวเงาโพดแล้ว มาจ่อๆจังหน่อยเด้อสวัสดิ์ มาจ่อๆจังหน่อยนี่มองมันได้มองยืนแล้วนี่ แก ก็ก้อนของตัวน่ะ เอาตึงๆเลย
มันเมื่อไหร่นี้
ปฏิโจ สลิงมันบ่วะติ ทั้งขาดบ่ขาดแน่นอนยันตะลูด ครับเอาสลิงมาต่อแล้ว แล้วมัดเข้าไปจำๆพุ่นเนาะ
จำได้ นะครับยิงกันไหม
มัดเข้าไปอีก กะว่าให้มันถีบโน่นนี่ขึ้นรถนี่ โอ้ยมันคือความคืดคือสิคักอยู่ละ
มาแล้ว
<laughs> มันคือความคืดว่าก้าเลยรถนี่เนาะ
แฟนพวกข้าเนี่ยยังไง
ตัวฟรีรอถ่าเลยเด้อ ฟรีรอถ่าเลย อย่าลืมเหยียบกันฟรีเด้อ เอาครับผมลองอีกยกที่สอง ขึ้นบ่ขึ้น โอ้ยขึ้นได้หลาย เอาจอดให้ยัง
กาก่อนเดี๋ยวโยกหางไม่กัน
มันสิมาเดี๋ยวหัน เอา มันสิมาแหละมันจอดเท่ผู้ดึงก็ได้ มันสิมามันจอด
ไม่
มันสิมาแล้วหัน
ถอยกันเดี๋ยวถอยกัน
ไป ยับไหมยับไหม
ถอยให้มันลงร่องขึ้นไหม
โอ้ยโกแขกดึงจะขึ้นแล้วจอดไว้นี่แม่ ถอดสลักออกก่อนน่ะ โอ้ <laughs> ถือรางวัลที่หนึ่งอีละซื้อสองเผา <laughs>
ลงไหนแน่นี่
มัดสลิงเข้าไปอีก
ตรงนี้ตีนพอดีเลยว่าขอจอด
โอ้ยเอามาหยังดอก
ว่าจะมางัดล้อนี่เรา
บริโด สวัสดนัดมัดสลิงเข้าไปอีกสวัสด โอ้ยเมสซี่ฟอร์ดเท่าก็เป็นซีนอมือนี่เนาะ เจอขี้ตมมึนๆเข้าไปไปว่าเป็นนะครับเผาเดียวนี่ โอ้ เอาครับยกที่3โอ้ งานสร้างเลยครับบาน
ให้มันพอได้ปะ
ถอยโยกดิ
ฮะ
ถอยโยกถอดสลักดิ
ยิงบ่
โยกโยกโยก โยกโยก ให้ตะวัดถอดอ่ะ วางมันหนีบมือ
ดีถ้ารถมันสูงนะ มันสูงหมามันเลยว่า
เห็นไหนบ้านนี่ เทื่อที่สี่จะขึ้นบ่ขึ้น โอ้บ่ขึ้นดอกบ่ขึ้นดอก บ่ขึ้นบ่ขึ้น บ่มันค่ำแล้วพุ่นมันฟรีตลอดทางพี่
แม่น ปวดหางแล้ว
บ่ปวดหางก็บ่ขึ้น
ข้ามพ่วงบ่
มันค่ำไปเบิดเลย
ต่ำทางนี้เลยน้อยเลย
เอาไม้มาห้องล้อหน้าได้บ่ล้อ
รอฟังกูสิ
ล้อฟังพุ่น
น้องมึงไง
เพราะว่ามันค่ำขึ้นมันเห็นอยู่ไหม เดี๋ยวขึ้นยมเอา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปหาวิธีซอยเพิ่นก่อน มาถือแต่กล้องไว้เพิ่นจะให้
โอ้ยแห้งนี่มาปวด
จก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 ปลาไหลเร็วเร็วเร็ว
ตกไง
<laughs> มึงว่ากันเฮ็ดอีหยัง ดึงบ่ขึ้นครับสิวินล้อซะก่อน สิวินล้อให้รถให้มันเหยียบไม้ให้ได้ครับแล้วยังสิดึงเดี๋ยวยังสิดึงอีกที่นึงนะครับบาดนี้นี่ เพราะว่าดึงได้ก็บ่ขึ้นแล้วครับดึงไปซี่ยกแล้ว อย่ามันลมน้ำกันนะครับมันสิค้ำแล้วมันสิยาก โอ้ยคิดฮอดเสียโก้เด้ <laughs> คิดฮอด82เสียโก้เด้ เออได้แล้วล่ะซ้ำนั่น หาหัวจุกมันมาเนี่ย หัวจุกมันอยู่ตรงไหนล่ะบาน
หาตะปองมันนี่
แม่หาแต่หัวจุกมันน่ะ โอ้ยงานหยาบแล้วครับ
โอ้ย
ว่ามันสิง่ายขี้ตมดูดครับมันเป็นดินทรายนี่ขี้ตมคักๆเลยนี่
อยู่เทิงบ่
อยู่เทิงในการ
นี่เอาใส่ตัวนี้เลยหูนี่เลยนี่
บ่ใส่หูนี่ไหม
ใส่มันอยู่ใส่ มันอยู่ข้างในบ่
ถอยมาซองนึงเลยวะลองถอยกันนะ ถอยล่อไหม
ใส่อยู่ซื่อไหน
ว่าเอาหนีสองหนึ่งพอดีเนาะ
บ่หมุนมาหมุนกลับมา
หมุนลงก็ได้
ถอย
เดินหน้าก็ได้
เออเดินหน้าก็ได้
เห็นหนีได้เนาะ
เออให้มันหนีไปเลย
ใส่โลนึงเลยใส่โล3สิเป็นก้อนเด้บ่ได้วิ่งเด้ เดี๋ยว
มันเน็กไม่ลงไปเหรอ
ไม่เน็กไม่ ถอยเลย
ตัวฟรีเลยแม่ตัวฟรีล่อเลย
มันบ่ไปได้อยู่นี่
ไปคอย ใช่ล่ะไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก
อีกเลย
พอ นี่เอาซื้อสิ
วิ่งถึงด้วย
โอ้ยมันขึ้นยังดีแล้ว ใส่โลนึงซาๆเด้อ เดี๋ยววินดูก่อน เหยียบกันฟรีเนี่ย เหยียบกันฟรีใส่โลนึงอ่ะ ให้ซ่าที่สุด ซ่าซ่า
ไปเลย ไป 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 กินไปได้ไหมเดี๋ยวเขามองเอง
คือบ่โซ่ว่ะ คือบ่
ไปเอิ้นมาโลด เอาคือตัวกระเป๋าขึ้นมา เอาขึ้นนั่งหลัง
พด
ขึ้นนั่งหลังเลย
มันย่างบ่ได้
มันบ่มีหมุนดึง
มันมีหมุนย่าง
โอ้ยบ่ได้ครับผมจมลงเบิดเลย หมุนไปเลย หมุนไปเลย หมุนมันขึ้นมาเด้งไป โอ้แล้วเหรอ
ก็ปานรถพออยู่เมื่อนั่นก็เนี่ย
ออกน้ำเลย ออกน้ำเลย งานหยาบ นึกว่ามันสิขึ้นง่อยเลยครับมันบ่ง่อยมันบ่ง่อยให้เลย
ข้าหน่อยข้าวไงวัด
พุดบาน
ว่านึกว่าไม่ติด
คือเอามันเอาขึ้นมาอีกบ่ได้บ่
นึกว่ามันงัดว่ามันติดเลือกขึ้นเลย
หาทาง
ทั้งใต้มันบ่มีด่าน
บ่ มันเป็ดเด้มันบ่มีด่านเลยทางใต้
มันบ่แข็ง
มันบ่แข็งมันเป็นตะลุยไปเลย
มัน
มันมีแต่ทรายเลยครับ
เออ
จมลิฟต์เลย
มันเป็นตะลุยไปเลยนี่เดดินมันเห็นอยู่บ่
มีโซ่ปะเห็นโซ่ปะ
จะเบิ่งดินมันนี่เห็นบ่นี่มันเละบ่อยู่เละบ่
เห็นโซ่ปั้นขึ้นมาอีก
เอาครับผมเดี๋ยวหาวิธีใหม่ก่อนครับโอ้ย แย่อยู่ครับแบบนี้
เห็นอยู่แต่ว่า
พัดมึงสภาพโชเฟอร์รถใส่มาอย่างกางเกงสีขาวมาใส่มาขับรถนั่น
ล่างออกกับบ่โซ่
นี่แม่นี่แม่เอาขึ้นมาไว้
ใส่ละคือปะ
นี่นี่นี่
โอ้ล่างออกไง
เออมันสิเลือดมันสิเลือดคัดหน้าพี่
ใส่ก็แขกปลาไหล
มันสิได้ใส่มันอีกก็ได้นี่
ปลาไหลอยู่ใส่ปลาไหล
นั่นอยู่นะนั่น
โอ้ปลาไหลอยู่นี่พี่
เอาล้อลงขุดเอาเลยนะเอาล้อลงขุดเอาเลยอะไร
สงสัย มันหมุนมันหมุน มันหมุนมันหมุนนี่นี่ โอ้ยมวนกรุ๊บ เฮ็ดหยังบาด ฮะ
อ้าว
มาเมืองรถข้างไหนมาหาอยู่หากินเฉยกัน
ไปเก็บผักกระแยงตัว
สมาสิมักได้ครับแค่คน
ใส่ต้มปลาไหล
ใส่
เอาไปใส่ต้มปลาไหลตัว
เอาไปใส่ต้มใส่ไปใส่ต้มปลาดุกให้ผัวเจ้ากินรถ
ที่มาบอลกัน
เอาไปใส่ต้มปลาไหลต้มปลาไหล
บอมันรถเอามันไฟก่อนมันขึ้นได้มันก็ไปมันกันได้อยู่หรอกวะ สวัสดีเงินแย่งมัน มีไฟ
เดี๋ยวเฝ้าหนีอยู่มกันซะก่อน
อ้วนสองบาทบอกมันลงมาอยู่ซอยน่ะ
มันหนักกันละบดทวงให้
มันหนักสองคนนะ
มันห่วงก็ลง
มันหนักบักกันมิสลินสองตัวทางผุดบ่
ข้างนั่นล่ะมันหนักสองบาทอ้วนนั่น
เจ้าคันดินเกียนที่ดินงัด